สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันกักตัววันที่สิบแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณสิบเป็นบ่มือหนึ่งมือหนึ่งสิบสิบสิบแล้วก็เหลือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ วันศุกร์เมรี่ออกก็สิบวันแล้วพี่น้องคะอยู่นี่ก็ซ้ำมานอนโรงพยาบาลซ้ำสิบหกมือเมรี่นะมานอนโรงพยาบาลซ้ำสิบหกมือพี่น้องคะ อาการนะคะ หูดังก็ยังไม่ได้กลิ่นแล้วก็ลิ้นก็ยังรับรสชาติยังไม่ครบเลย หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองพี่น้องคะแล้วก็อาจจะมีร้อนร้อนในอยู่บ้างนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นเพราะว่าเป็นอาการนี้ชินแล้ว วันนี้นะคะ น้องนนท์นะเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว โอ้ยโน ละทาน ผู้ฟังเอ่ย โอ้ยนอ น้องนนท์จะกลับบ้านแล้ว แต่เมลี่กลับวันที่ยี่สิบเอ็ดน้องนนท์กลับสิบแปดแต่ว่าวันนี้เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เพิ่นกะเก็บของซักผ้าเตรียมพร้อมที่จะกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องขากับสีย่างแต่เมลี่ได้ป่ะนี่ เอ่อ วงคนในวงนะคะ แสงทองฟินแลนด์ติดกันแปดคน เมลี่ออกเป็นคนสุดท้าย น้องนนท์ออกสิบแปดแต่วันนี้เตรียมพร้อมแล้วนะคะมือนี่สิบเจ็ดเอ้ยสิบหกแล้วนะนั่งเนาะ วันนี้สิบหกพรุ่งนี้นนท์อยู่อีกนอนอีกพรุ่งนี้อีกคืนหนึ่งแล้วก็เช้าวันอังคารเอ้ยวันที่สิบแปดน้องนนท์กลับ ตรงกับวันอังคารนะคะ โอ้ยอีหล่ากระจะเหงาด้วยพี่น้องค่ะน้องก็เตรียมของเก็บของเก็บของใช้ที่เป็นของใช้ส่วนตัวหรือว่า ของจำเป็นที่เก็บกลับบ้านได้น้องก็เก็บกลับบ้านนะคะเตรียมพร้อมแล้วเป็นอย่างคือเตรียมพร้อมแล้วแต่เขาก็ตื่นเต้นเขาอยากกลับบ้านพี่น้องค่ะ ทุกคนอยากกลับบ้านนะคะน้องนนท์แหงตื่นเต้นจะได้กลับบ้านนั่งอีก ตื่นนะคะวันนี้สิวันนี้วันที่สิบหก นั่งกับลูกเก็บของที่จิกจกอกแล้วก็ส่วนที่เหลือพวกที่มันเป็น เอ่อขนมขนมนั่งก็ออกมาไว้ส่วนกลาง ให้หมูกินนะ นั่งก็ว่าเพราะว่าหนูกับไม่หนูกับน้องน่ะก็จะมีอะไรก็จะแบ่งปันกันกินอยู่นี้นะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยไม่อย่างเขากับแบ่งปันกันกินนั่นแหละพี่น้องคะน้องนนท์ของใช้ส่วนตัวน้องนนท์อะไรที่เพื่อนใช้ต่อได้หรือว่า เอ่อของกินขนมนมเนยที่กินไม่หมดนางก็จะเอามาไว้ส่วนกลางตั้งแต่วันนี้เลยนะคะก็จะมีพวกนมพวกน้ำที่นางจะเอาไว้กินนะคะแล้วก็ของใส่กลับบ้านนางก็แพ็คของอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะน้องก็แพ็คของแล้วตอนนี้นั่งก็ น่าจะนั่งเด่นนอนเด่นอยู่ตรงที่เตียงแต่ไม่รีออกมานั่งอยู่ตรงส่วนกลางจะไม่กินข้าวกินข้าวแล้วแล้วพี่น้องคะก็เลยไม่ได้คลิปให้เบิ่งยัง เอ่อมิลลี่บอกให้ในอันอันนี้ตั้งตอนนี้ประมาณสามสี่โมงแรงแล้วพี่น้องคะวัดไข้วัดอุณหภูมิเสร็จเรียบร้อยปกตินะคะความดันก็สูงปกติบ่ได้ว่าอยู่ปกติเด้ความดันนี่สูงความความดันเนี่ยสูงปกตินะคะ แต่ว่ามือเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเบิ่งนะคะก็เอ่อคนที่เข้ามาก่อนก็ทยอยออกกันเรื่อยๆแล้วนะคะพี่น้องขาแต่ว่าก็มีคนเข้ามาใหม่อีกเรื่อยๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนน้องนนท์นะคะวันนี้นะคะออเดใกล้สิได้หอดมือแล้วออกแล้ว นอนคืนสิบหกหนึ่งคืนแล้วก็คืนสิบเจ็ด อีกคืนหนึ่งสิบแปดช่วงเช้าน่าจะได้กลับนะคะช่วงเช้าประมาณกินข้าวเช้าเสร็จวัดอุณหภูมิข้าวเช้าวัดอุณหภูมิข้าวเช้าเสร็จ ออกเลยนะคะ อิจฉาน่ะอยากออกแล้วนะ มูออกไปเบิดเอ่อพวกน้องๆที่ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ที่เข้ามาก่อนเมลี่แล้วก็เข้ามาพร้อมเมลี่บางคนที่เราแบบคุ้นเคยกันหรือว่าอยู่กันจนจนชินแล้วอยู่กันจนเป็นพี่เหมือนพี่เหมือนน้องแล้วพี่น้องคะอยู่นี่กะซ้ำอยู่ในวงคือจังพี่จังน้องล่ะมีอย่างเขาก็แบ่งปันกันกินน้องๆก็ทุกคนซะส่วนมากเลยสิบแปดนี้จะออกเยอะมากวันที่สิบแปดนะคะออกเยอะมากออกประมาณอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด คนหนักจะประมาณนี้หอดบอนั่ง หกคนอยู่บอกประมาณนี้นะคะหกถึงเจ็ดคนประมาณนี้วันที่สิบแปดที่จะออก
แต่พ่อหนูก็สี่คนแล้ว
สี่คนบอก
นี่นี่แล้วกันผู้หญิง
สี่ห้า หก เจ็ดแปดประมาณแปดคนประมาณแปดคนออกสิบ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 เจ็ดสิบแปดมืออื่นมีคนออกบ่โอ้ยพรุ่งนี้มีออกอีกประมาณสอง
เป็ด
สามคนพรุ่งนี้ออกสามสิบสิบแปดออกประมาณแปดคน ไล่แล้วเจ้าของซ้ำอยู่โรงพยาบาลสิบหกมือ อย่าให้บอกด้วยว่าออกเมื่ออย่าว่าเมลี่ทำไมไม่กักตัวอีกฉันกักตัวจนว่าครบจนเกิดแล้วสิบสี่มือมาวันที่หกออกยี่สิบเอ็ดนับนิ้วให้หน่อยนะคะว่ากี่วันสิบหกวันไหมนะจ๊ะ กักตัวจนว่านี่แล้วพี่น้องคะเดี๋ยวจะพาเดินไปหาน้องนนท์ ไปถามว่าคนจะออกนะคะดีใจไหมนะจ๊ะ
คือบอกกระเป๋าเงินไปนั่งค่ะ
ไปใส่ น้องนนท์ดีใจไหมจะได้กลับบ้านแล้วได้ยินข่าวว่าเก็บคงเก็บของเรียบร้อยแปดเบิดแล้วพี่น้อง
ดีใจอยู่ครับ
อีกเอ่ออีกหนึ่งวันสองวันก็จะได้กลับบ้านแล้วอุ้ยเบิ่งที่ล่ะ
อีกหนึ่งคืนนะครับ
อีกหนึ่งคืนบ่เป็นจะดีใจน้ำเนาะ เมลี่ก็ดีใจกับน้องแล้วก็เมลี่ก็อยากกลับพร้อมน้องแต่ว่า เป็นไปไม่ได้นะคะยี่สิบเอ็ด จอยเบิร์ดน้องคอยลูกสาวคอยพี่น้องค่ะน้ำหนักลงประมาณกี่โลลูก
บ่รู้ว่าเอวมื้อนั้นสามสิบสี่
สามสิบสี่จ้า
ตะกี้สามสิบหก
ปาดแอวลงสองนิ้วเน้นๆเบิ่งที่ละจนว่าจอยเบิร์ดนี่ หุ่นก็จะได้ดีเวลาเต้นก็จะได้คล่องๆนะคะแต่ว่ากก็ดีใจอาการเป็นยังไงบ้างกินยากินยารอบที่สองครบก็ไม่มีอาการอะไรใช่ไหม
ไม่มีอาการ
ไม่มีอาการอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมลูกกินยาครบก็ดี
หมอก็ว่าดีขึ้นเยอะ
ตรวจปอดรอบที่สามโอเคใช่ไหมผ่านฉลุยพี่น้องคะก็เตรียมตัวกลับบ้านอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับ
น้องออกสิบแปดสิบแปดจะออกกระเสาเลยอยู่บ่
หมอว่าตลาดเลิกจั่งออก
<laughs> เออมันมีตลาดวันอังคารตลาดวันอังคารกับอยู่หลังโรงพยาบาลมันคันสิย่างออกไปเลยมันก็จะน่าเกลียดมันบ่เราก็คุณหมอเอียง คุณหมอก็ให้รอตลาดเก็บตลาดเสร็จก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายสอง
เย็นไป
บ่ายสามประมาณนี้ช่วงเย็นเนาะก็อดเอาอีหล่าแต่ว่ามันก็สิได้ออกแล้วสิบแปดนี่นะคะสิบแปดนางก็ได้ออกแล้วดีใจกับน้องด้วยนะคะแล้วก็ค่อยไปเจอกันอยู่ที่
บ้าน
บ้านพักนะคะขอบคุณน้องนนท์มากนะคะออกไปก่อนกะ มาหับในเด้อ
จ้า
เดี๋ยวน่าน่าจะให้น้องนนท์นี่แหละเป็นคนมารับเพราะว่าบ้านน้องเอ่อ เออบ้านร้านร้านเสริมสวยน้องนนท์นี่ก็อยู่ในเรืองเก่าอยู่ใกล้ๆแถวโรงพยาบาลพี่น้องค่ะอยู่ใกล้ๆแถวโรงพยาบาลมิลลี่ออกวันวันศุกร์ก็น่าจะให้น้องมารับแล้วก็ไปบ้านพักนะคะมาหับเก้าโมงสิบโมงแล้วก็จะเข้าบ้านพักไปเล่นกีฬาออกกำลังกายต่อเลยนะคะแล้วก็ค่อยไปเจอกันนะคะโอเคพี่น้องคะอัปเดตวันนี้นะคะน้องนนท์ใกล้จะกลับบ้านแล้วนะคะขอบคุณแล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เมลี่แล้วก็น้องนนท์ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ